สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ ถ่ายทำอยู่ที่พระประแดงนะครับ เวลาถ่ายทำเนี่ยประมาณห้าทุ่มนะนะครับ แต่วันนี้นะครับมีรถ แบบแนวสไตล์แบบอเมริกันออฟโรดมานะครับรีวิวให้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะดึกขนาดไหนแน่นอนครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ ในการถ่ายทำ คลิปทุกคลิปให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็เป็นเหมือนที่ก็บอกนะเป็นอเมริกันครับเป็นยกสูงล้อล้นนะครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ก๊อฟเนี่ยเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ ก็ซื้อรถกับก๊อฟมั่นใจได้ครับปลอดภัยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็มีบริการส่ง มอบรถนะครับ ถึงที่เลยทีเดียว นะ วันนี้นะครับเป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด คันนี้เป็นตัว standard นะครับ ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะครับ สีปกติก็ หนึ่งล้านนะครับ เจ็ดหมื่น เอ้ย หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สีพิเศษก็บวกเพิ่ม หมื่น นะครับ ก็ขาวมุกส้มเหลือง เนาะ เดี๋ยวพามาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ รถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับอ่าสีนี้ไม่มีค่าสีนะ นะครับและคันนี้นะครับลูกค้านะครับใช้กระจังหน้าเดิม นะครับ กระจังหน้าเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับ มีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับรังผึ้งนะครับหรือตัวคาดทั้งหมดเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดเลยนะ นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ดูหรูหรานะครับ กระเถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ดวงไฟเนี่ยดูคมดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับกระเถิบมาที่ไฟตัดหมอกนะครับว่าตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะฮะรถที่ขับสองอะนะครับพูดง่ายๆไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกรุ่นแหละนะครับ ยกเว้นตัว Stormtrak ที่ออกมาเนาะตัวนั้นก็เป็น เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เป็น Matrix แอล อี ดี นะฮะแต่ตัวที่เป็นไฟหน้าที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี Multi Reflector แล้วมีไฟตัดหมอกนะฮะมาจากโรงงานเนี่ยมันจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะ ชายกันชนนะครับ เป็นสีเงินมีห่วงลากนะฮะคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้ นะครับ คันนี้สูงมากเลยครับก็ถ่ายใกล้ๆรถสูงสูงนะ ล้อล้นๆนะครับสไตล์อเมริกันเลย มาเรามาดูที่ข้างตัวรถกันนะครับ คิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อเป็น ห้าจุดห้า นะครับ ก็เป็นทรง Raptor เนาะนี่คิ้วล้อทรง Raptor เลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้เห็นไหมยิงซิลิโคนเก็บงานแบบสวยงามเลยนะครับ ใช้พุกล็อกเนี่ยก็ใช้พุกเดิมนะนะครับ คันนี้ติดแกะบังโคลนออกนะครับ เพราะว่าล้อมใหญ่ นะครับ ก็ ปีกนก เห็นไหมนี่ปีกนกของโย่ง นะครับอันนี้เปลี่ยนปีกนกนะครับเพราะยกเนาะแล้วก็อึ๊บ นี่นะครับลูกหมาก นะครับเห็นไหม กับก้มก่อน ตัวกับเองก็ยังหาไม่เจอเลย นี่เห็นข้างหลังไหม นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนลูกหมากแล้วรถยกต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้นะ นะฮะลูกหมากมันอยู่ข้างหลังเห็นไหมเนี่ยที่เป็นแท่งๆเหล็กนะ นะครับประกอบจะ on focus ยังไง นะครับ เห็นไหมอ่ะไม่เห็นไม่เป็นไร มุมนี้ก็ได้นะครับก็อยากจะให้ดู นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ เห็นไหม เนี่ยเป็นเหล็กตัวนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่จะหัก ก็บอกเลยนะรถยกรถอย่างนี้นะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยน ปีกนกเปลี่ยนลูกหมากนะครับโช้คเนี่ยใช้โช้คเดิมนะโช้คเป็นโช้ค monotube อยู่แล้วนะครับดิสเบรกเป็นสี่ล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็กก็ยี่สิบนิ้วครับนี่เป็นสีดำ นะครับตัวนี้ Vampire by เอ เอ เนาะ นะครับก็ ดูดันนะครับจับคู่กับยางสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ออฟเซ็ตก็ลบสี่สิบสี่อ่ะ นะครับก็ล้นล้นเลยถ้าท่านใดไม่ต้องการล้นขนาดนี้นะก็แจ้งได้นะครับ เรามีแม็กให้เลือกอยู่ สไตล์นี้นะครับได้ดุได้เท่ได้โหดนะครับ ก็ ท่านใดที่เปลี่ยนก็ต้อง รับได้อย่างหนึ่งนะครับเรื่องเสียงของการวิ่งนะ นะครับเพราะเห็นไหมดอกยางมันใหญ่นะ แก้มนะครับก็เทอร์โบนะครับแล้วก็เป็นครีบระบายความร้อน ตัว กระจกครับเป็นสีเทากาไฟไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีไฟ ส่องพื้นนะฮะ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานก็ขนาดวิ่งก็รับน้ำหนักแปดสิบโลนะครับขนาดหยุดนิ่งก็สองร้อยห้าสิบโล อันนี้ใส่กันสาดแต่งนะครับนี่ทรงมันจะเต็มแล้วสุดขอบแบบนี้ฟิล์มนะครับเป็นเซรามิกนะครับของ Ultimate เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นฟิล์มใส นะครับของ Ultimate มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ Smart Key นะฮะบันได เนาะก็เป็นขอบเงินนะครับมันก็จะไปรับกับตัว ราวหลังคา นะครับแล้วก็ตัว sport bar เห็นไหม Wildtrak นะครับจุดเด่นก็คือชุดแต่งนี่แหละที่มี sport bar อย่างเงี้ยนะ คันนี้ยกหน้าหลังนะครับอย่างละสองนิ้วนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับ ความสะดวกสบายเนาะในตอนขึ้นนะครับหรือหยิบของคอไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับตัวขับสองมันจะเป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะ นะ ไฟเบรกนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม มีกุญแจล็อกฝาท้าย มีกล้องฝังที่โลโก้นะครับ แล้วก็มีปั๊มคำว่า Ranger ตัว standard เนี่ยนะครับ มันจะมีกล้องถอย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะ ฝาท้ายนะครับ เป็นแบบผ่อนแรงนะฮะ ก็ Easy Lift น้ำหนักเบา liner เป็นลอนนะครับ เรียบนะ นั่งก็จะได้ไม่เจ็บก้นแหละนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เป็นตัวต่อบุหรี่ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านเนาะ เบามากนะครับ มือเดียวสบายๆ ด้านหลังรุ่นนี้ก็เป็น มีแอร์หลังนะครับ มี ยู เอส บี Type A Type C มี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะ ตัวปลั๊กไฟบ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าหน่อย ก็เติมน้ำมันก็ปลดล็อกเดียวกับประตูนะครับ แล้วก็ชุดควบคุมกระจกเนาะ แล้วก็มือเปิดนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าแปดทิศทาง นะฮะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ก็ขึ้นลงเข้าออกนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ มีความแม่นยำสูงนะ รถรุ่นนี้มีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ เป็น push start มีที่วางแก้ว ไฟหน้าออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็เป็นอัตโนมัตินะ กระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติ นะครับ จอตัวนี้ก็ขนาด แปด นิ้ว นะครับ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass Start รถได้นะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์เป็นอัตโนมัติ หก สปีด เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์ เบรกมือไฟฟ้าครับ โหมดการขับขี่ สี่ โหมด มีไฟ Ambient Light นะครับ แล้วก็เก๊ะเป็น สอง ชั้น นะครับ ต้องบอกก่อนเลยมาครบ นะฮะ พวก เอ บี เอส อี บี ดี มันมีอยู่แล้วนะครับ รถราคาระดับนี้เนาะนะครับ ตัวป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมีอยู่แล้วนะครับ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำ เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชัน มันมีมาหมดนะครับ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็เสถียรภาพการทรงตัวพวกนี้ก็มีมาให้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถส่งรูปและคลิปมาได้นะครับ ยังไงสนใจคลิปไหนก็เข้าไปดูในช่อง Channel YouTube กับ โปรโมชั่น ฟอร์ด ได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ กับขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ